นี่ยลงจะซิ้งนี่ชะได้งั้นเธอลูกชิ้นหลังมาเจเป็นหลอดติดตลาดมาหลอดติดตลาดมาเจให้อย่าลอดใจขอคงตู้เหตุตุ้งยังกับจอคงมาเครื่องขอเชื่ออุ้งลาจจะอจเชจะอมมาเป็นต้นตอต่ออก้าว Thì sợ không có chế cái đi xe đại tố Cũng chạy Điều hôm nay còn bắt Thì sợ không có chế lâu thâu Chỉ có bắt thâu bây giờ Hồi hả bây giờ nó có Mình Có bị tắc lá có bị Chỉ là Chờ kịp đi xe không không

cầu khẩu nó tròn nó là phẳng Kia, cứ mở đấy. Giờ nó mở ra là sờ đôi cầu á, là cầu. lúc kho, lún à เขาชี้ตรงโคงลสื่อนะเขาเ่านะขีดมาเขึ้นบันไดระยาเลื่อนบ่อได้ไปสื่อนะมันเกิดจ่อยคือเกขาเป็นศิลนนะมันบอกเอนจะค่อยมาปูคืนนั้นปูแล้วค่อยมาเข้าองเสียแล้วเสียชื่อนั่นหนอเอยู่ตนี้เลย ตนี้มัน่เนี่ยนก็ตองมาเจ้าตั่เนี้ยนี่ตุงก็ดอ่ะกระดับไซส์เออห้าเก็ได้ล้วเจ้าขึ้นลวเนี้ยเป็พูนั่เนี่ยนอ้จุดเสื้ออยู่เออเปเจ้าทีซื้อน้ำมันเตมาะมาเออเนาะเนะเ้นี้ก็อันนี้มันไปพูซื้อซื้อเพราว่าเจ้ากายมเลยพุทธเศแล้วมันเอาขึ้แล้วจีเศแล เขาเกี่ยวที่ตู้มันนี่เลจาเขาันนี้มันเพิ่งจาสิทธ์พื่นน้อยนะต่อ่านะเนี่ยสรับ้มือแล้วเซียนนะเอนเ้ถึงเข้ทั่วไปเลยทอเก่าเนาะเออพ่าไปื่เสื้อ่ไปอเแล้วก็ดีทนใ่ซื้อแล้วกันนระอดเออสิ่มาืนเสื้อโว่านะ

ขายเป้าสมันมาหน่อยนึงแล้วขายว่าขายน็อตเสนหรอขายนอตเออขายน็อตห้านขายน็อตนนอตมันนอตจีนว่หรือมันนอตอตตัวนั้นแหะขายก็น็อตจีนนี่มันเป็นน็อตไทยเออน็อตไทยแล้วน็อตจีนยันเป็นบุคคนับเออห้างห้างห้างชื่อว่าอะไรรึห้างขายน็อตห้งขายน็อตไฟสื้อนี่ตอกายเบิดไฟแดงตัวทบีติเลยรุดไฟแดงทบีติขึ้นมาเด้เออเจ้าลำมันปึ่งแล้วมาเขาไอ้งขอกขายเค็งขายเลยเด้อหย มันมันมีโฮ่เงินเขาว่าเปนเงินพิลาแล้วมีโฮเขากําแพงแล้วก็เสื่อสมัอย่งงามดอกะแล้วเรียบไปแล้วก็ติดกายทานเปขึ้นไปแล้วบริหานเรือนสามสี่ชั้นไปแล้วกลายไปน้อยหนึ่งเลยเจ้าลำหนึงเลยท่านไข่นตเออท่านน้อยวะท่านอยู่ทานน้อยเด้ท่านสังห้องนี่เลยสังห้องเนี่ยเออัหลวงนี่นี่ซื้อเด้เออไปซะนั้นอันนั้นเลยนอตที่ดงกาปั้มท่านน้อยหนึ่งออไกาปั้นไปน้อยหนึ่งประมาณยาวสามสิบเมตรนี่ มัเสลับงอหดมนดอไปแดงเขาห็นระบินี่ใช่ไห่ปปนน้ำมันตรงบิที่ไป่ประมาณร้อยเมตรดีว่าน่มันอะไข้ามมนเป็นนเปหงเสียงครับวะเหงงเสี่ยงขึ้นมานี่เหงหงเสียงเหงหงเสี้ยงขึ้นมาเขวกลางท่นเออเข่กลางแหละเออแล้วนดอย่างนี้นอดจีนี่มเรื่องสื่อดีเลยดีเลเอออา เนือนีมันดอกนี้มันมีมีทั้งทั้งสองเรื่องเลยมีนอกหมดว่าเรื่องเนือมีมีมีเกี่ยวเพ่มเพิ่มหนึ่งเพิ่นกัเกี่ยวตเตอตนี้นะตนี้นะำเนี่ยรถเก๋งเอาเตอร์แล้วตเตแล้วางกระถอดานในแล้วมาปินตนี้ วัดจอดสุดของเขาข้เขาอที่เขาเลยนั่นนี้ธรรมดาเขาตีเที่ยงนะแล้วเขาเอเกี้ยวธรรมดานี้ยนะเขาบินมือจะเกียวเจ๊โตเกี้ยวโนะเนาเจ้อยรแลลูจัดยอดตเป็นนเทียนดกลูกเอคดเช็คแล้วรอขนตอีนะ chào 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 chế mà chị hay làm chào đi có ăn đi Học chào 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 Thông con nào lọ chào các chào thông con nào lọ 呀！哦，哦，那那。

น้ำนี่น้ำมันเสื่อได้บระลป่ตนี้มันเสื่อ้อจูงมหั่นะหเนีัวด้้านทนี่มนอย่จเนาะอันนี้แตกแเสร้ล้วยงคงนั่นเดี๋ยวเชื่อดั ผมไม่ใจตครูใจหินตาหน่อยเออพี่ตู้ซ่านจะขนเอาขนซ่นให้พี่หินตาหนุ่ยเพราะเต่าไม่คนเลยจังเต่าน้าโอ้โอ้นั่นอ่ะเออเด็ดเด็ดลูกอืมเออไเต่ากงเด็เด็ดเตี้วนะ็แด้

nhà nhà tôi đi, cho cháu trả cháu hết cháu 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 thâu cháu thâu à thâu cháu cháu cho hết thâu Que é uh you. -huh.

เดีวนมรัยนยามจเจะนบอกบตเมเนีเื่อนนี้มนมีติโปเลยแต่ว่าอ่ไปตามเพื่อเก่าฮั่นเมือกเื่อเก่าที่อะเรือีนมันี้นเมนฮะนี้มันจลุ้นนี่นี่น้อยน่ี่ข้ากีมันีเ่เอาดิเออ กันอันนี้นะสับกัดกันกันดูนี้กันดูรังกับหน้าน้อยนี่เนาะเนาะว่างนะสุดท้ายกันดูนี้มัตัวน้อยนี่เออนี่ตัี้นสับกัดสกัโอว่ากสับกอันนี้นะสับโังหากสับอันนี้สับกัดสกสกเป็นอันดับที่โอ้อ่านนะครันีกกับอันดับที่เลย

น,นะดดวานดงดวนะนเอออกวาวนะีนะ่เนขะ้าในมดวะเอาดอวาวดอวาวเนี่ยพุ่ดสียู่งสี่ก็อากากอไที่ดอวาว

ít yêu mất đi ít tuổi, do hát tuổi, chở luôn hát chết, bỏ vô môi trường môi trường môi cho môi trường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  môi mua cái trường gì đó nè giờ giờ cái giờ nó nó nè này giờ

nó đây ờ nó hay ừ thùng thế là cậu nó hết trả tới mon đón tối nó hết trả tới mon non tối ừ dạng câu là bên nào chai ông bộ tới mua lại một trái chất chán tết nó hủ hò

tôi nói câu con câu nói khai nói câu nói câu nói nó nói câu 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 nói con nói nó nói câu nói nói con, nói câu nói câu nói nói câu nói nói tôi Ơi gió to ớt rồi Chị mấy ná mấy ớt của suối ná, Của cháy nắng Trên mây tàu ớt lúc nào xuống luôn ạ? Tàu ớt lúc ớt lúc Rồng này ạ? Rồng thế này ạ? Mình rồng cơ này ạ trời Người ta cho khá tàu lấy vào Cái ớt lúc là chìm ớt tìm Ngàm là nó cực kỳ tệ lỗi Giá lan xí lòi ở trên kia à. สองห้าสองห้าห้าสองหาที่สเออเงินโอ้โหสองร้อ้อสิสิสองเงจะขายเท่าไหร่ล้านหนึ่งเออไม่รเลย

买那些鸡蛋，那些海鲜呢？<noise> <noise>